สวัสดีครับกลับมาพบกันเป็นประจำ ทุกวันหลังเกมที่ลอสแอนเจลิสเลเกอร์มีแข่งนะครับ วันนี้ ลอสแอนเจลิสเลเกอร์เจอกับ Denver Nuggets นะ ก็ ก่อนอื่นเลย คือ ได้ดูเพจไหมสนุกมากในเพจนี้คือมันมีกรุ๊ปเลเกอร์มันมีคนไปโพสต์อะว่า เออผมไม่ได้ตัดเลยนะ พอดีผมไม่สะดวกผมขอโทษที ในกรุ๊ปเลเกอร์เนี่ยมันมีคนไปโพสต์ว่า <laughs> ถ้าเลเกอร์แพ้เฮ้ยถ้าเลเกอร์ชนะได้เขาจะกินขี้อ่ะอันนี้แม่งฮาจริง ซึ่งไอตอนแรกเราคิดว่า พอเราอ่านนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับการวิเคราะห์เกมเลยนะ พอเราอ่านนะ เราคิดว่า อีนี่มันเล่นกับไฟแล้วนะ เพราะว่าเลเกอร์เนี่ย เวลาที่มันเจอทีมเก่งๆอ่ะ บางทีมันชอบผีเข้านึกออกไหมเราอ่ะ เราตอนแรกอะเราไม่แน่ใจ เพราะถ้าลูก้า Doncic ยังแบบไม่ค่อยดีอย่างเงี้ย เราคิดว่าอาจจะโดนได้ แต่พอเปิดเกมมาเนี่ยเลเกอร์เนี่ยลูก้า Doncic เลบอน ruihachimura austinreaves แจ็คสันเฮก็เป็นชุดที่เขาเล่นกันประจำอ่ะ แล้วก็เจอ Denver Nuggets ก็เป็นชุดที่เจอกันประจำโยคิด โยคิด เมอร์รี่ เอ็ม พี เจ กอร์ดอน แล้วก็คริสเตียนบราวน์ เลเกอร์เนี่ยดูรายชื่อสู้ไม่ได้นะ แต่ว่าเปิดเกมมาเนี่ยเลเกอร์เล่นได้ดีมาก จังหวะเปิดมาเกมแรกปุ๊บเปิดมาปุ๊บเลบอนได้บอลจากลูก้า Doncic เปิดบอลให้ lebronjames วิ่ง fast break เข้าไปวางไปยัดห่วงอะไรเงี้ย แล้วก็ เราเห็นวิธีการเล่นของเลเกอร์ไม่ว่าจะเป็น ruihachimura กัน nikolajokic ไกลออกจากห่วง และ ลูก้า Doncic นี่แหละลูก้า Doncic ที่อยากดู นี่คือลูก้า Doncic ที่ ที่เราชอบที่เรารู้สึกว่าเออเนี่ยแหละลูก้า Doncic ตอนแรกผมผมดูเว้ยผมก็แอบรู้สึกว่าเฮ้ย วันนี้ลูก้ามันผอมลงวะอันนี้อันนี้เราก็คิดในใจว่าเราคิดเองเนอะแต่มันก็มีรายงานมีเพจมาทำว่าเออก่อนเกมแรกกับเลเกอร์เกมปัจจุบันเขาน้ำหนักลงยี่สิบปอนด์นะยี่สิบปอนด์นี้ประมาณ เกือบ เจ็ด แปด เก้า โลมั้งแถวๆนี้แต่ว่า อันนี้มันก็ไม่ official แต่แต่เรารู้สึกจริงๆว่าวันนี้ลูก้า Doncic ผอมลงและลูก้าเนี่ยกลับมาเป็นลูก้า magic ข้ามไปโยน alley-oop จ่ายบอลให้ lebronjames แล้วก็ดึงโซนดึง space แล้วยิงสามแต้มลูกยากๆทั้งนั้นคือเลเกอร์เวลาเจอเดนเวอร์เนี่ยถ้าเลบอนตายคนเดียวเนี่ยที่เหลือก็เงียบสงัดแต่ว่าวันนี้มันเหมือนว่า quarter แรกเนี่ยเลบอนยังไม่ต้องทำอะไรเยอะเดี๋ยวลูก้า Doncic แบกให้ step back ยิงสามแต้มใส่สามแต้มแล้วก็จ่ายบอลขึ้นลูก้า quarter แรกกดไปสิบหกแต้มแล้วก็มี assist อีกผมรู้สึกว่ามันโคตรฟินฟินมากแล้วส่วน Denver Nuggets เนี่ยคือเกมรับเป็นหลักวันนี้เลเกอร์เล่นเกมรับดีมากไม่ว่าจะเป็นลูก้า Doncic ก็ ก็โฟกัสในเกมรับมากขึ้น ดูจะพยายามป้องกันมากขึ้นจากเกมก่อน เขาเข้ามาปุ๊บ ลูก้า Doncic ก็บอกอ้าวเชิญเลยจ้าเชิญเลยจ้า แต่เกมนี้ลูก้าสไลด์ขาป้องกันมากขึ้น แม้ว่ามันจะป้องกันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็ delay ได้นิดนึง และคนที่ผมชื่นชมมากๆคือ ruihachimura กัน Nikola Jokic แบบเอาตัวเข้าแลกกันโยคิดให้ไกลออกจากห่วงมากที่สุด หรือเวลาโยคิดได้บอลเนี่ยก็จะมีเลเกอร์ สองสาม คนไปช่วยกันลุมโยคิด วันนี้เกมรับเลเกอร์ดีมากๆ เปิด quarter แรกเนี่ยเลเกอร์ขึ้นนำไปก่อน สามสิบแปดต่อ สามสิบเอ็ด เล่นดีมากๆ เข้าสู่ quarter ที่สองเนี่ยเกมก็ยังสลับสูสีมากๆ แต่ว่า มันจะมีผู้เล่นที่เป็นอดีตผู้เล่นเลเกอร์ที่ปล่อยออกไประเห็นระเหินอย่างพี่เวสบุกเนี่ย วันนี้เขาก็เหมือนสำนึกรักบ้านเกิดเนอะที่ที่ปั้นเขามาเนี่ยเวสบุกยิงสามแต้มไม่ได้ลุ้นเลย แล้วก็ยิงเช็ดแป้นอะไรก็เละเทะเหลวเป๋วไปหมดแล้วจังหวะยิงของเวสบุกอ่ะมันทำให้ จังหวะของเกม Denver Nuggets เนี่ยมันเสีย เขายิงจังหวะไม่ค่อยดีนัก แล้วบอลเนี่ยมันมันโยคิดมันโดนลุมอยู่เนอะมัน rebound บอลไม่ได้ไอ้พวกตัวใหญ่โดน box out ดี วันนี้เลเกอร์ box boxing out ดีมาก และก็เก็บบอลได้เพราะเก็บบอลได้จากจังหวะ ยิงจังหวะไม่ดีของเวสบุกอ่ะเลเกอร์ก็เปิด fast break เปิด fast break เปิด fast break สวนกลับสวนกลับสวนกลับโกยแต้มเป็นกอบเป็นกำเลย จากสูสีสูสีก็กลายเป็นนำห่าง และรวมถึงหลายต่อหลายจังหวะ Denver Nuggets มักจะ turnover กันไปเอง ใน quarter แรกเนี่ยลูก้า Doncic ฉายเนอะ quarter สอง lebronjames ก็แบกทั้งข้ามในทั้งยิง สาม จนจบครึ่งแรกเนี่ยเป็นเกมที่ไม่คุ้นชิน ทุกทีเนี่ยเลเกอร์จะนำนิด ๆ หน่อย ๆ เนอะแต่เกมนี้นำอยู่ หกสิบสาม ต่อ ห้าสิบสี่ แต่รูปเกมเลเกอร์ดูดีกว่า เข้าสู่ quarter สามเนี่ยเปิดเกมมา Denver Nuggets เขาทำแต้มได้รัว ๆ เลย จนมาจี้ตูด แต่ว่าใน quarter ที่ สามเนี่ย ruihachimura คมมากๆ เลเกอร์ movement บอลกันดีมาก บอลสวิงซ้ายสวิงขวา เข้า baseline ดีดออกนอกออกนอกโอ้โหจนหาที่ว่างเจอ และ ruihachimura ได้ยิง สาม เป้งๆ ลงตลอด quarter สามลุยยิงไม่หลุดเลยยิงไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ field goal เขากดไป สิบสอง คะแนน แล้วมี Austin Reaves คอยมาเก็บฟาวล์ข้ามวาง จังหวะสร้างสรรค์เกมยิง สาม แต้มคือ สอง คนนี้แบบ perfect มาก ๆ ใน quarter ที่ สาม เลยกลายเป็นเหมือนว่า quarter หนึ่งลูก้า quarter สองเลบรอน quarter สามเป็นลีฟแล้วก็เป็นลุย จบ quarter สามเนี่ยเลเกอร์ยังนำอยู่ เก้าสิบหก ต่อ แปดสิบเจ็ด รักษาช่องว่างได้ดี เข้าสู่ quarter ที่ สี่ เลเกอร์ยังกัน คือวันนี้คนที่ลงมาป้องกันโยคิดทำได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นลุย จะเป็น ดี เอฟ เอส ไม่ว่าจะเป็นแวนโดเข้ามา steal มาล้วง แล้ว Denver Nuggets เนี่ยเสีย turnover เป็นกระบุงเลย แล้วเลเกอร์ก็ fast break ตัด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  กลายเป็นเลเกอร์เนี่ยเผลอแป๊บเดียวใน quarter สี่เนี่ย run เป็นชุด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  จนเลเกอร์นำห่างที่สุด ยี่สิบหก คะแนน สามสี่ นาทีสุดท้ายเนี่ยเดนเวอร์ไม่ไหวแล้ว ยกธงขาวปล่อยตัวสำรองลง จบเกมเลเกอร์ชนะไปด้วยสกอร์ ร้อยยี่สิบสาม ต่อหนึ่งร้อย บ้าบอคอระคัง สงสารในคนต้นคลิปเลยที่บอกว่าจะกินขี้ ไม่รู้ตอนนี้ได้กินหรือยังนะ คือ คือเป็นชัยชนะนี่นี่เป็นคลิปที่พูดเรื่องเกมยาวที่สุดเลยนะเพราะรู้สึกว่าเราไม่เคยชนะเดนเวอร์เลยอ่ะนึกออกไหมเจอเดนเวอร์นี่คือของแสลงเลยอ่ะแต่ว่าวันนี้ชนะได้แล้วชนะขาดด้วยโคตร happy สถิติเด่นๆหลังเกมเนี่ยวันนี้ Lakers fast break ดีมากกดไป สามสิบสาม คะแนนเดนเวอร์ได้ไป เก้า คะแนน จุดสำคัญเนี่ย Denver Nuggets turnover ไป ยี่สิบ ครั้ง เสียไป สามสิบเก้า แต้ม Lakers turnover แค่ แปด ครั้งเสียไปแค่ สิบเอ็ด คะแนน และก็ทุกทีเนี่ยเกมวงในเกม rebound บอลเลเกอร์จะแพ้ขาดนะ แต่วันนี้เดนเวอร์ได้ สี่สิบห้า ครั้งเลเกอร์สามสิบเก้า ไม่แย่มากนัก และก็ second chance แต้มวงในเนี่ยแต้มดาบสองเนี่ยเดนเวอร์ทุกทีจะกินขาด วันนี้ได้ สิบสี่ เลเกอร์ได้ สิบ ไม่แย่เกินไป แล้วก็การ assist Lakers ยี่สิบเจ็ด เดนเวอร์ ยี่สิบแปด สูสีนะ field goal โดยรวมเลเกอร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดนเวอร์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามแต้มทุกทีเลเกอร์ก็เป็นรองวันนี้ทำได้เสมอกัน สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะครับ ห้าประเด็นเด่นหลังเกมนะครับ ในประเด็นแรกผม ผมขออภัยทุกคนด้วย ผมเชื่อว่าผมจะคิดไม่เหมือนทุกคนนะ วันนี้ Man of the Match ในใจผมผมให้ ruihachimura ruihachimura เนี่ยมี ยี่สิบเอ็ด คะแนนมี สี่ assist ไม่มี rebound เลยสักครั้ง แต่ว่าผมรู้สึกว่า ruihachimura เนี่ยเป็นคนที่ โอ้โห วันนี้สุดยอดจริงๆ field goal โดยรวมเนี่ยยิง สิบสอง ลง เจ็ด field goal ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สามแต้มยิงลงไป สี่ ลูก field goal สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราว่า ruihachimura กันโยคิดได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นการชนโยคิดไม่ให้เข้าพื้นที่ใน สาม แต้มเลยชนดันออกไปข้างนอก เอาตัวเข้าแลกแล้วก็รักษาพื้นที่เกมรับได้ดีตลอดทั้งเกม รวมถึงในบทบาทเกมรุกเมื่อคุณมีลูก้าดอนชิตกับ lebronjames คอยสรรสร้างเกม แล้วเมื่อดีดบอลมาให้ruihachimura เวลาลุยยิงทีไรเราว่ามันได้ลุ้นทุกที แล้วมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่สูงตลอด เราว่าวันนี้สำหรับเรานะ เราปันใจให้ลุยเป็น เอ็ม วี พี เพราะว่าเกมรับก็เยี่ยมมาก การโยคิดให้ได้แต้มน้อยกว่า ยี่สิบ เนี่ย มันก็เป็นเรื่องเหลือเชื่อแล้ว แล้วตัวเขาเองเนี่ย เวลามีโอกาสในเกมรุกทำได้ตลอด อันนี้ผมให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเกมนะ ในมุมมองผมนะ ในประเด็นที่สองนะครับ ผมขอชื่นชมทั้ง lebronjames แล้วก็ลูก้าดอนชิตนะ พูดถึงลูก้าดอนชิตก่อนดีกว่า วันนี้ลูก้าดอนชิตเนี่ยมี สามสิบสอง คะแนน มี เจ็ด assist มี สิบ rebound มี สี่ steal มี หนึ่ง block field goal โดยรวมเนี่ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามแต้มยิงลงไป สี่ ลูก field goal สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เออ มันค่อยได้อย่างนี้หน่อย ลูก้าดอนชิต ซึ่งวันนี้ วันนี้เรารู้สึกว่าการมีลูก้าเนี่ย อันนี้อันนี้ชมแล้วนะ อย่างแรกเลยที่รู้สึกดีมากๆคือ มันจะมี สอง จุดก่อน อย่าเพิ่งพูดเรื่องเกมก่อน สอง จุดที่ผมชอบเนี่ยหนึ่งเรารู้สึกว่าเขาผอมเพรียวขึ้น แล้วรู้สึกว่าความเราไม่ระวังตรงการเจ็บน่องเนี่ย เกมนี้อาการไม่ค่อยออก เขาดูจะเป็นลูก้าดอนชิตที่เคยดู แล้วก็พอผอมลงเนี่ยอะไรมันก็ดูทำได้ดีขึ้น เราว่า คือไม่แน่ใจว่าเราเราเป็นคนดูบาสเนอะผมเชื่อว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยไปลองไปลอง search แบบ พวกนักบอลอาร์เจนตินาไม่ว่าจะเป็นเตเบสไม่ว่าจะเป็นอากูเอโรอย่างเงี้ยเวลาพวกนักบอลเนี่ยมันปิดฤดูกาลไปเนี่ยมันก็จะบวมๆหน่อยแต่ว่าพอมันเข้า season ปุ๊บมันแค่แป๊บเดียวมันกลับมาแบบมาล่ำเลยพวกนี้มันกล้ามเนื้อเยอะอยู่แล้วไงแล้วก็เวลามัน lean เนี่ยมันใช้เวลาแป๊บเดียวผมรู้สึกว่าลูก้า Doncic เนี่ยในสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาอยู่กับ Lakers มาสองอาทิตย์เนอะผมว่าเขาน่าจะปรับจูนตัวเองได้เร็วแล้วรู้สึกว่าวันนี้ผอมจริงคุณคอมเมนต์ดูว่าคุณว่ามันผอมหรือไม่ผอมผมว่ามันผอมจริงนะแล้วก็ อีกจุดหนึ่งเนี่ยตอนที่ผมบอกไปในเกมว่าเขาดูพยายามจะเล่นเกมรับอันนี้ผมรู้สึกโอเคแล้วแล้วมันยังมี play หนึ่งใน quarter ที่หนึ่งมันมีจังหวะที่ใครไม่รู้ตัดหลังเขาแล้วเขาหลุดตัวประกบนิดเดียวเท่านั้นไอ้ Denver Nuggets เนี่ยให้ backdoor ปุ๊บไอ้นั่นยิงเช็ดแป้นลงแต่มันเป็นความผิดพลาดของลูก้า Doncic ลูก้า Doncic ยกมือยอมรับเลยเฮ้ยเหมือนเราพลาดอะแล้วบอกเฮ้ยผมผิดเองผมผิดเองอะไรเงี้ยมันแปลว่าเขาเนี่ยยังโฟกัสในเกมรับตรงนี้อยู่แล้ววันนี้เราเห็นหลายต่อหลายครั้งเขาดูจะพยายามเล่นเกมรับซึ่งต่างจากเกมก่อนที่มันก็พยายามแหละแต่มันกันไม่ได้เลยอ่ะมันเป็นกลวยอ่ะแต่สัปดาห์นี้ในเกมนี้ผมว่าเขาทำได้ดีขึ้นผมชอบสองจุดเล็กๆน้อยๆตรงนี้แล้วก็เวลาการมีลูก้า Doncic เนี่ยสมมุติเป็นสนามเนอะ ที่ผ่านมาเนี่ยเวลาสมมติบอลอยู่ฝั่งขวาเราจะบุกไปฝั่งขวาบอลก็จะเป็นฝาก เอ ดี เลบอนวิ่งไปเอาที่ เอ ดี ก็จะเล่นกันเป็น pick and roll เป็นแค่นึกออกไหมนี่สมมุติในจอคุณเนี่ยเป็นสนามถ้าเป็นกลางกระดานแผนแขนเขียนแผนนะเราก็จะเล่นกันแค่ครึ่งขวาบอลก็จะหนักขวาเป็นหลักจนจะติดจะตันค่อยดีดออกไปซ้ายนึกออกไหมแต่ว่าพอมีลูก้า Doncic เนี่ยมันกลายเป็นว่าลูก้าเนี่ยลาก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 ข้ามไปนิดหน่อยปุ๊บเลบอนเขาหลบไปอยู่ตรง corner ฝั่งนู้นเราจะเห็นเลยว่าเวลาลูก้าเนี่ยเขาจึ๊กจักจึ๊กจักแล้วเขาดีดบอลไปสะบัดไป corner ฝั่งนู้นแล้วคุณลองคิดดูเด็คนอย่างเลบอนเนี่ยคุณต้องคิดอย่างนี้นะคนอย่างเลบอนได้บอลแบบว่างแบบ ว่างโคตรโคตรซึ่งชีวิตนี้ผมเชื่อว่า lebronjames เนี่ยเล่นกับใครมาสารพัดจะเล่นเนี่ยดาเวนเวดเดวิดอะไรอย่างเงี้ยแทบจะไม่มีหรอกเลบอน off ball แล้วมาได้บอลแบบว่างๆอ่ะว่างๆปุ๊บแล้วถ้าเลบอนทำไงจะยิงก็ได้ปั้งถ้ายิงเสร็จปุ๊บ ไอตัวประกบรีบวิ่งเข้ามาเลบอนเขาข้ามผ่านตัวแรกแล้วกลายเป็นว่าพอเขาข้ามง่ายๆเนี่ยข้ามหาโซนง่ายๆเนี่ยเขามี option ให้เลือกเต็มไปหมดจะเล่นเองจะสอดจะจ่ายจะ lob อะไรไม่รู้เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยเห็นเลบอนได้ตีตัวเปล่าและเล่นใน off ball ว่างๆซึ่งเจ้าตัวเนี่ยได้บทบาทนี้บ่อยรวมถึงแม้เขาจะสี่สิบนะแต่ถ้าบอล rebound บอลปุ๊บบอลปุ๊บลูก้า Doncic เก็บได้ปั๊บ ลุงนี้ speed ออกก่อนเลยนะเพราะรู้ว่าลูก้า Doncic เนี่ยจะเปิดบอลมาให้แน่เฮ้ยเราแอบคิดเหมือนกันนะว่าการมีลูก้า Doncic เนี่ยในในเวอร์ชั่นนี้นะ มันอาจจะช่วยให้ lebronjames เนี่ยทำแต้มได้ง่ายขึ้น แล้วเรารู้สึกว่า lebronjames เนี่ย quarter แรกเนี่ยพอลูก้า Doncic มัน take เกมไปเนอะลุงก็เก็บแรง ลุงก็อ่ะเล่นแค่สนับสนุน แล้วพอ quarter สองอ่ะลูก้ามันเบาไว้ลุงก็ขึ้นมา take แทน เออ มันก็เหมือนผัดกันคนละบทบาทได้ลงตัวอ้าว quarter สามรีฟขึ้นมาแทน เอ้ามันก็ดูสนุกดี ผมรู้สึกว่าลูก้า Doncic เนี่ย สิ่งที่ผมชอบที่สุดคือ จังหวะการจ่ายบอลแหละ แม้มันจะเป็นการจ่ายแบบข้ามโซนอย่างนี้นะ ดีจากฝั่งขวาไป corner ซ้ายอย่างเงี้ย แต่ว่าวิธีการเล่นของเลเกอร์มันกลายเป็นมันกว้างขึ้น จากที่มันแคบอยู่ประมาณเนี้ยอยู่แถวๆเนี้ยมันกลายเป็นเล่นได้แบบทั้งคอร์ดอย่างเงี้ย vision เกมการจ่ายบอลเงี้ยเออมันดีมาก รวมถึงอย่างวันเนี้ยถ้าลองสังเกตดูทุกทีเนี่ยเลเกอร์จะตาย quarter สาม quarter สามเนี่ยพอเขาจับเดวิสได้แล้วใช่ป่ะโยคิดจับเดวิสสมมุติก่อนหน้านี้เนอะโยคิดจับพอเลบอนเริ่มจะลากมาสอง quarter เริ่มจะแหกแล้วเริ่มจะยิงกันไม่ค่อยลงแล้วลีฟนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงเจอคนป้องกันดีก็เสร็จ กลายเป็นว่าเลเกอร์เริ่มจะฝืด แต่ว่าลูก้า Doncic เนี่ยเขาจะมีลูกง่ายๆของเขาอะลูกเข้าไปหนึ่งหนึ่งอ้าวเมอร์รี่เหรอป้องกันไม่ได้ดีมากนี่อ้าว post post ตึ้งตึ้งตึ้งเข้าไปใต้ห่วงยิงเช็ดแป้นบ้าง คือเรารู้สึกว่าลูก้า Doncic เนี่ยมันจะมีลูกแต้มง่ายอะลูกที่มันเข้าไปเล่นสองคะแนนได้ง่ายๆอะเออมันทำให้เกมเนี่ยจังหวะเกมฝืดๆมันมีสองแต้มง่ายๆ มันก็ทำให้เกมมันไม่ห่างเกินไปอ่ะมันสามารถทำแต้มได้เรื่อยๆอ่ะเราก็ชอบตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอลการเล่นกับเรบอลการทำแต้มง่ายๆ วันนี้ลูก้า Doncic ยอดเยี่ยมมากๆ แล้วก็เราไม่รู้เราเห็นไปเองหรือเปล่านะ เรารู้สึกว่าการที่เขาเอ้ยโอเครับผิดชอบกับเกมรับมากขึ้นเนี่ยแม้ว่าเขาจะไม่ได้ดีเกมรับนะ แต่ mindset เขาดูจะรับผิดชอบมากขึ้นเนี่ยผมว่าเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้ว ในประเด็นที่สามเนี่ยวันนี้ผมอีกคนหนึ่งที่อยากให้ Man of the Match คือ เจ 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 นะโค้ช เจ เจ อีกแล้ว J สามตัวอีกแล้วโค้ช เจ เจ Redick นะ ผมว่าวันนี้เราจะเห็นได้ว่าเราผ่านกันมา ห้าสิบ กว่าเกมเนอะสิ่งหนึ่งที่รู้สึกกับ เจ เจ คือเขาเป็นโค้ชที่โฟกัสเกมรับก่อนเกมรุกนะ ผมรู้สึกว่าในเกมวันนี้การวางเกมรับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเอา ruihachimura ไปดันโยคิดให้ไกลห่วง โยคิดได้บอลเมื่อไหร่จะต้องมีลุมสองช่วยกัน boxing out เกม rebound ต้องเน้น ทุกคนดูจะเล่นเกมรับเป็นหลัก โดยแม้กระทั่งลุงเจมส์เลบรอนเจมส์ยังมีแบบเข้าไปบล็อกเข้าไปช่วยไปบล็อกข้างหลังเออเรารู้สึกว่าเลเกอร์เนี่ยมันมันเป็นเลเกอร์ที่ถูกต้องแล้วในความรู้สึกเรานะ เราว่าที่ผ่านมาเนี่ยเลเกอร์มันนำด้วยดารา แต่ว่าวันนี้ในมือ เจ เจ เนี่ยมันดูจะนำด้วยเกมรับ เกมรับ สองสาม เกมที่ผ่านมาสเปซสปะเลย แต่วันนี้เขาดูจูนเกมรับได้ดีมาก แล้วก็อย่างโยคิดได้บอลอย่างเงี้ย โยคิดได้บอลมา กลายเป็นว่าไอ้พวกดอเรียนฟินนี่สมิธ จาเรตแวนเดอร์บิลเนี่ยรอล้วงหลังรอล้วงล่างแล้ว ถ้าคุณจะหมุนคุณจะลงบอลเนี้ยไอ้พวกนี้รอโฉบแล้ว เรารู้สึกว่าการจัดการเกมรับเนี่ยเลเกอร์ทำได้ดีขึ้น แล้วก็หลายต่อหลายจุดเลย เราว่าวันนี้เลเกอร์ทำได้ดีมาก รวมถึงวันนี้ Denver Nuggets เนี่ย turnover เยอะไปหน่อย ยี่สิบ turnover เสียไป สามสิบแปด แต้ม สามสิบเก้า แต้มเนี่ยเยอะมากนะ แล้วก็เกมรับที่เราพูดพูดชมไปเนี่ยโยคิดเนี่ยจะต้องเจอดันออกไกลโซนเล่นยาก พอมาใต้แป้นโดนลุม เราไม่เคยเจอโยคิดนะดูมาครึ่งทศวรรษ ห้าหก ปีเนี่ย เกมนี้โยคิดได้ สิบสอง แต้มบ้าไปแล้วน้อยมากๆนะ และในประเด็นที่สามเนี่ยผมว่าอีกจุดหนึ่งที่เดนเวอร์แพ้นะ ยังอยู่ในประเด็นที่สามอยู่นะ ก็ ผมว่าวันนี้พอ พอไม่มี เค ซี พี อ่ะผมว่าเดนเวอร์ดูจะไม่สมประกอบเท่าไหร่ ก่อนหน้านี้เวลาเลเกอร์เข้าไปลุมโยคิดอ่ะไปลุมยังไงก็ตามเนี่ยเดี๋ยวโยคิดเขาดีดบอลออกนอกไปตรง corner เนี่ยเดี๋ยวมันจะมี เค ซี พี อยู่บอลไปถึง เค ซี พี เขายิงแล้วได้ลุ้นตลอด มันจะยิงแบบ ยิงหกลงสี่ยิงหกลงสามอะไรเงี้ยมันอยู่ที่แบบ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเวลาเจอกับเลเกอร์อ่ะแต่ว่าวันนี้พอเป็นคริสเตียนบราวน์เนี่ยมันก็ดูไอ้จ้อยของเราเนี่ยมันก็จะดูแบบคุณภาพลดลงยิงนอกไม่ค่อยดีนัก รวมถึงดีดออกมาเป็นเวสต์บรูกอย่างเงี้ยมันก็ยิงไม่เข้าข้อเท่าไหร่ ผมว่าการเสีย เค ซี พี ไปก็มีผลเช่นกัน ผมว่าจุดนี้มีผลหนักๆเลยคือวงนอกของเดนเวอร์มันไม่จัดเหมือนปีก่อนๆ การเสียเสีย เค ซี พี ไปเนี่ยวงนอกมันไม่ peak เหมือนเมื่อก่อน แล้ววันนี้ไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์ถือว่าเล่นเล่นอยู่ในฟอร์มตัวเอง ทุกทีเล่นกับเลเกอร์จะเป็นฟอร์มองค์ประทับ แต่วันนี้เล่นมาตรฐานตัวเอง มันก็ มันก็หวานเจี๊ยบอะเอางี้ดีกว่า แล้วก็ประเด็นที่สี่นะครับ พูดถึงลอสแอนเจลิสเลเกอร์คนอื่นบ้างนะ วันนี้เลบรอนเจมส์ทำได้ดีมากมี ยี่สิบห้า คะแนน ห้า แอสซิสต์ เก้า rebound มี สาม บล็อก มี หนึ่ง steal ก็ เราว่าลุงอะ ตั้งแต่อายุ สี่สิบ มามาตรฐานสูงมาก วงนอกก็ดีวงในก็ได้จ่ายบอลก็ได้ ป้องกันก็เน้น ลุงสุดยอดมากๆ แล้วก็แจ็คสันเฮ ผมว่าแฟนเลเกอร์น่าจะชอบแจ็คสันเฮนะ สี่คะแนน สี่ rebound แต่ดูจะเป็นวงในที่ไว้ใจได้ Austin Reaves ช่วงครึ่งหลังโดดเด่นนะครับ มี ยี่สิบสาม คะแนน เจ็ด แอสซิสต์ฉีกกระชากโซนขาดกระจุย ดอเรียนฟินนี่สมิธมี สาม คะแนน แต่ว่าเกมรับยอดเยี่ยมมากๆ เกฟวินเซนต์มี สาม แต้ม แต่ก็เป็น สาม แต้มใหญ่ ที่ทำให้ทีมเนี่ยไม่โดนจี้ตูดมากเกินไป แล้วก็ กูดวินมี ห้า คะแนนเพราะกูดวินก็ใช้ได้นะวันนี้คเนกมี สี่ คะแนนก็ไม่ได้แย่เกินไป Denver Nuggets ส่วนฝั่ง Denver Nuggets นะ ประเด็นสุดท้าย โอ้โห วันนี้ โยคิดเนี่ยได้ สิบสอง คะแนนติดลบ สิบเอ็ด มี สิบ แอสซิสต์มี สิบสาม rebound แต่ สิบสอง คะแนน ทุกทีโยคิดเนี่ยเล่นกับเลเกอร์เล่นเป็นหมูเลย ยี่สิบ แต้มต้องมีแต่วันนี้ สิบสอง คะแนน ต้องชมเกมรับเลเกอร์นะ ได้ยิงแค่ เจ็ด ครั้งเอง น้อยผิดปกติ อารอนกอร์ดอนวันนี้ยิง สาม แต้มมาแบบผีเข้านะ ได้ไป ยี่สิบสี่ คะแนน เอ็ม พี เจ กลับมาอยู่ในมาตรฐานมี สิบสาม คะแนน Jamal Murray สิบเก้า คะแนน คริสเตียนบราวน์ สิบ คะแนน เวสบุก สิบเจ็ด คะแนน แต่ว่าเวสบุกเนี่ยก็ครึ่งหลังดี ครึ่งแรกไม่ดีเท่าไหร่ ภาพรวมเนี่ยเลเกอร์ก็อันดับ กลับมาอยู่ในทรงๆนะ กลับมาอยู่ในมาตรฐานที่ดีขึ้น เออ เรารู้สึกว่า อย่างแรกเลยคือเกมนี้รู้สึกดีที่ลูก้า Doncic คืนร่างได้เร็วนะ ใช้เวลาแค่ สามสี่ เกมก็คืนร่างแล้ว แล้วก็รวมถึงเรารู้สึกมีหวังกับ เจ เจ นะ คือตอนแรกเนี่ยคิดว่าโหมันน่าจะหวังยากเนอะ แต่พอทีมมันมีโค้ชที่เริ่มจากเกมรับเนี่ย เออ คนดูมันก็ชื่นใจ ตอนนี้เลเกอร์เนี่ยกลับมาอยู่ที่ สี่ แล้วนะจ๊ะ ตาม Denver Nuggets อยู่แค่ สาม เกม ก็ ก็เป็นเรื่องที่ดีของแฟนเลเกอร์แหละ แต่ช่วงนี้โปรแกรมหาลือหันหน่อยก็เป็นห่วงสุขภาพลุง ลุงแบกทุกเกมเลย เล่นกันทุกเกมเลย ไม่รู้ว่าจะไหวอีกนานไหม ใครเชื่อเหลือเกินว่า วันนี้ใครเป็นแฟนเลเกอร์ต้องชื่นใจนะ คุณคิดเห็นอย่างไร มีมุมมองไหน แล้วในใจคุณล่ะ ผมเลือกลุยเป็น เอ็ม วี พี เนี่ย แล้วในใจคุณคุณเลือกใครเป็น เอ็ม วี พี ใครคือผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเกม คอมเมนต์บอกกันนะครับ วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย